อันยอง สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกครั้งใน Channel Daily Erin นะคะ ซึ่งวันนี้เรามาอยู่กันที่เชียงใหม่ ตอนนี้ก็เพิ่งถึงโรงแรมนะคะ มาถึงเชียงใหม่ตั้งแต่เช้าแต่ว่านั่งกินข้าวกินอะไรที่สนามบินไปนะคะ ก็ตอนนี้เพิ่งมาถึงโรงแรมนี่สิบโมงแล้ว โรงแรมที่เรามาอยู่นะคะ จะเป็นนี่โรงแรมนี้ทุกคน เป็นโรงแรมแบบว่าไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แบบมินิมอล อันนี้ก็คือโรงแรมที่เรามาวันนี้ อันนี้คือด้านข้างนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาเที่ยวเชียงใหม่สองวันหนึ่งคืนนะคะ แบบฉบับกระทัดรัด มีใครมีเวลาน้อยนะคะ ก็มาเที่ยวตามได้ จะพาไปกินอะไรบ้าง ไปตรงไหนบ้าง ก็เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ อันนี้ก็คือแดดแรงมากนะคะ เชียงใหม่ ร้านแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปร้านข้าวซอยนิมมาน ผู้ร่วมทริปวันนี้นะคะ
ฉันเองอันยอง
จัน ใช่ อันนี้อีกนี้ด้านหลังคือโรงแรมที่เรามาอยู่นะคะ ใช่แดดแรงแต่ว่าอากาศเย็น
อากาศ ยี่สิบห้าองศาก็ไม่ร้อนอะแต่แบบ แดดแดดร้อน
แดดมันร้อน เดี๋ยวจะไปกินข้าวซอยเป็นมื้อแรกนะคะ เพราะว่าเรามาถึงเชียงใหม่แล้วก็ต้องกิน อาหารเชียงใหม่ ข้าวซอยเป็นอาหารเชียงใหม่ปะอาหารภาคเหนือแล้วกัน
อืม ซอย
เดี๋ยวไปกินข้าวซอยเสร็จแล้วก็จะไปวัดต่อนะคะ ก็รอชมที่เรานุ่งขาวห่มขาวมาวันนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเตรียมไปวัดนั่นเอง มาถึงแล้วนะคะ ทุกคนร้านแรกที่เราจะมากินเป็นมื้อแรกของเราวันนี้ เป็นร้านข้าวซอยนะคะ นี่ได้ มิชลินไกด์ด้วย สรุปเมื่อกี้นะคะ คิดว่า จะเดินมาแต่ว่ามันก็ไกลพอสมควรแล้วทุกคนก็น่าจะมีประมาณสิบยี่สิบนาทีก็เลยนั่งวินมอไซค์มา น่ามาก น่าอีทมาก หิวแล้วตอนนี้หิวมาก
สั่งเลยข้าวซอยคนละหนึ่ง มีแค่เราสองคนนั่นแหละ
คือแบบอยากอยากให้
แค่กลัวหรือนะ
อยากให้ดูมากว่าโต๊ะอื่นๆไม่มีคนไทยเลย ไม่มีคนไทยเลย
ลองฟัง
อันนี้ที่ร้านเนี่ยจะมีโซนแบบ พัดลมนะคะ แบบนี้แล้วก็มีโซนห้องแอร์ใครอยากนั่งห้องแอร์ก็ได้ แต่ว่าเราอยากได้แบบมีความแบบคลาสสิกใช่แบบว่าสมัยโบราณนิดนึง แล้วก็มีศาลพระภูมิด้วยให้ดูศาลพระภูมิ นี่ นั่งมองศาลพระภูมิแล้วก็กินข้าวก็จะอร่อยดี มาแล้วนะคะข้าวซอยไก่น้ำกระเจี๊ยบ เครื่องเคียงและเครื่องปรุง นะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมแล้ว แบบ original ปะ
ข้าวซอยเมไซ 너무 맛있는 거예요.
ต้องใส่พริกนิดนึงเพราะว่าชอบกินเผ็ด ใส่ชุดขาวมากินข้าวซอย เหลืองเลย ต้องค่อยๆกินเพราะว่ามันกระเด็น อร่อยแต่กินยากมากเพราะกลัวกระเด็น ค่ะ ก็วันนี้นะคะ สรุปเดี๋ยวเราจะไปวัดก่อนทุกคนแล้วค่อยไปคาเฟ่นะคะ เพราะว่ายังไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ เสียงรถมันดังมากไม่รู้จะได้ยินไหมโอเคเจอกันที่วัดนะคะ
ตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาไว้แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับไปด้วย
ตอนนี้มาอยู่ใน
แล้วก็กล่าวว่า
วัดพระธาตุดอยคำนะคะ ทุกคนคือแบบ
ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะขอใหม่ก็ขอกับท่านต่อไปได้
เป็นที่ที่เขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มาก ขออะไรได้หมดเลย หลวงพ่อทันใจนะคะที่เชียงใหม่
เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์ท้าวเวสสุวรรณ
หลังจากไหว้พระเสร็จนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่คาเฟ่ ชื่อคาเฟ่ว่า Enough for Life ทุกคนน่ารักมาก คือแต่ว่ามันลึกลับนิดนึง เราก็คือเปิดแมปให้กับพี่ไรเดอร์นะคะ แล้วเขาก็พามาส่ง ลึกลับแต่น่ารักมาก คือข้างนอกจะดูเป็นแบบนี้ใช่ไหม ขาวๆแบบนี้ พาไปดู น่ารักมาก นี่ตรงนี้ตรงนี้
หาที่ซาวชีวิต
แล้วเมนูที่เราสั่งก็มาแล้วนะคะ เป็น ช็อกโกแลตลาเต้แล้วก็สตรอเบอรี่อะไรนะ
สตรอเบอรี่ครีมลาเต้
สตรอเบอรี่ครีมลาเต้นะคะ น่ารักมาก คาเฟ่นี้มีทางลับนะคะทุกคน เพราะว่าถ้าเราเลาะมาข้างทางเราก็จะไปโผล่ที่สระว่ายน้ำไม่มีใครอยู่เลยตรงนี้ ตอนนี้เราเสร็จจากคาเฟ่แล้วนะคะ Enough for Life ตอนนี้คือเปิด map แล้วก็กำลังจะเดินไปที่บ้านข้างวัด ซึ่งมันเป็นแบบแนว Community Art Art ใช่ไหม ใน map บอกว่าประมาณ สี่ร้อย เมตรเดินไปได้ ก็เดี๋ยวลองเดินดู เริ่มเริ่มเดินมาสักพักแล้ว เฮ้ย อยู่ตรงนี้ อยู่ใกล้มากจริง อยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน เข้ามาข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ เฮ้ย เป็นเหมือนแบบ ขายของ art art อ่ะ นี่ค่ะ Craft Camp อุ้ยข้างในใหญ่มาก ข้างในแบบดูคนเยอะมากอ่ะ
หมดจะมาอุ้มอะไรกัน
มันแย่งกันขึ้นมากินอะไรอ่ะ ตรงนี้ส่วนใหญ่ก็มีแต่ต่างชาติเนาะ ความจริงมีของกินด้วยนะคะในนี้แต่ว่าอิ่มมากแล้ว จากที่ไปทั้ง กินข้าวซอยแล้วก็ไปคาเฟ่ แล้วก็ไปกินโดนัทอันนั้นสี่ชิ้นอีกก็คือแบบอิ่มมาก ตอนนี้ก็เดี๋ยวเดินเล่นละกันเดินดูอะไรพี่ว่าเดินตรงนี้เสร็จเดี๋ยวก็จะกลับโรงแรมแล้วนะคะ นี่ใส่สร้อยทำไง ชึบ นี่คือเราใส่สร้อยแล้ว นี่น่ารักน่ารักเป็นห้องแบบว่ามินิมอลนะทุกคนเข้ามาก็เจอเตียงเลย แล้วก็มีทีวีตู้เสื้อผ้า มีตู้เสื้อผ้า มีไดร์เป่าผมให้นะคะ ก็จะมีห้องน้ำ ห้องน้ำก็เป็นแบบว่า เลิศ ก็พอเหมาะสำหรับอยู่สองคนกำลังดีน่ารักดี หลังจากกลับไปนอนแล้วก็เปลี่ยนชุดนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ อ่างแก้ว มาครั้งแรกในชีวิตไม่รู้มันมีอะไรบ้าง แต่ว่า ก็สวยดีนะ มันเป็น วิวอ่ะ สวยมาก อ๋อ แล้วเขาก็มีงานค่ะวันนี้ เดี๋ยวพาไปดูงานดีกว่า อุ้ย คนเยอะมาก ข้างล่างเขามีจัดงาน สานศิลป์ น่าจะเป็นงานของนักศึกษานะคะ ที่แบบ มาทำกิจกรรม ข้างล่างปกติมันเป็นลานธรรมดาใช่ไหมคะ แต่วันนี้มีเต็นท์แบบ บูธมาตั้งเยอะเลย เดี๋ยวเราจะไปดูข้างล่างกัน นักท่องเที่ยวก็เยอะนะคะตรงเนี้ย
เธออยากกินอะไร
แต่ว่า เลือกไว้แล้วว่าจะกินอะไร
โอเค ไอศครีม
อากาศเย็นๆแบบนี้เราก็ต้องกินไอติม
ฮะ เฮ้ยมันเป็นเกียวโตซอฟนะ
แล้วมันจะใช้ชาเขียวป่ะคิดว่า
น่าจะใช่แหละ กับชาเขียวมัทฉะนี่ไง
เจ้าสาวอ่ะ
โอ้พูด
เอาเป็นคนค่ะ เอาเป็นมัทฉะกินที นี่ มีเงินสดปะ
มี
ขอบคุณนะ มิสเตอร์ ไอติมชาเขียว ที่หวาน
เฮ้ย เฮ้ย อร่อยปะรีวิวได้ดิ
อร่อยมาก อร่อย
กินอย่างเดียวเลย
อร่อยมันหวาน
โอเค
มันมันเป็นไอติมนั่นแหละ มันก็เป็น soft serve นุ่มแล้วก็หวานเป็น
โอเค
หอม green tea
โอเค
มีรสชาติความมัทฉะ
โอเค พอแล้ว <laughs> พอรีวิวว่ารีวิวจริงจังมาก
พอละ
ข้าวแกงใต้คือ เท่านั้นมันถึงเครื่องถึงขิงเนาะ ได้แหล่งงบนะครับเออเลิศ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  ต่อมาชมรมนักศึกษาจังหวัดเชียงรายของเราอย่างที่บอกไปว่าเรามีข้าวแกงค่ะขนมจีนน้ำเงี้ยวแล้วก็มีแคบหมูด้วยนั่นเอง
เฮ้ยห้าบาทเองเหรอ ถูกจังมีบาร์บีคิวห้าบาท
ถูกต้องต้องกินคู่กันเท่านั้นนะถึงจะแบบว่าเป็นของคู่กัน
เริ่มเลยนะคะ <laughs> อร่อยไหม
จิ้มเผ็ด
เผ็ดเหรอ ชอบเลย
เผ็ดเผ็ดหวานหวาน
อุ้ยพิซซ่าชิ้นละยี่สิบเองอ่ะ ของกินเยอะมากทุกคน แต่ว่าตอนเย็นจะไปกินซุกี้ซุกี้ทางช้างเผือกใช่ไหมเนย <laughs> ซุกี้ช้างเผือก ก็เลยแบบเก็บทองไว้นิดนึง มินิสวิงพาราไดซ์ เรียกอย่างงี้ปะ หรอมีงานสวรรค์เนี่ย
แค่สองวัน
อันนี้คือ ไข่แป้งหมึก อืม เผ็ดจริง เดินออกมาทะลุหลังมอแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังจะเดินไปที่สุกี้ แต่ว่าไม่รู้อีกไกลหรือเปล่า เขาบอกสามร้อยเมตร อันนี้คือของขายข้างทาง ก็ต้องเดินระวังนิดนึงเพราะว่ารถเยอะ เอาก่อนค่อยหวาน เขาขายข้างทางเต็มเลยแบบข้างหลังอ่ะ คนคงไม่เยอะทุกวันหรอกมั้ง เห็นเขาบอกว่าคนต่อคิว แบบเยอะมาก ถ้าเยอะมากก็อาจจะไม่รอ เพราะว่าเราเป็นคนห่วงเรื่องกิน ที่หนึ่ง ถ้าหิวมากก็หาอย่างอื่นกินเลย ตอนนี้หกโมงยี่สิบนะคิดว่าคนก็น่าจะเริ่มเยอะเพราะว่าเป็นช่วงเวลากินข้าว เฮ้ยถ้าตลาดยาวมากเลยนะทุกคน คือแบบมองไปแบบสุดลูกหูลูกตายังไม่เห็นว่ามันจะสุดอยู่ตรงไหนอะ ทุกคนถึงแล้ว ระวังรถระวังรถ ค่ะไปเอาคิวก่อนไม่รู้คิวเยอะหรือเปล่า นี่เราได้เบอร์นี้ <laughs> ศูนย์หกเก้าตอนนี้เพิ่งจะสี่สิบแปดนะคะ คนเยอะมาก แต่ว่าก็เดี๋ยวเดินรอแล้วก็ไปหาอย่างอื่นกินก่อน
กดเอาแป้งโกโก้ไหม แป้งปกติไหม แป้งปกติ กินเอาริเลย
ได้แล้วนะคะทุกคนสุกี้รอประมาณชั่วโมงยี่สิบนาที อันนี้แบบไม่ใส่ผัก อ่า อันนี้แบบใส่ผัก เดี๋ยวเรามาเริ่มกินเลยดีกว่าว่าจะแบบประมาณไหนรสชาติยังไงบ้างผักเยอะเหมือนกันนะเนี่ย แบบไม่จิ้มก็ได้นะ อืม แบบไม่จิ้มก็ได้อะมันจะมีความรสชาติอยู่แล้วอะ แต่ลองจิ้มดีกว่า แต่มันไม่ใช่น้ำจิ้มสุกี้อะทุกคน มันเป็นน้ำจิ้มแบบ เหมือนเขาทำเองปะ คือมุมมากมากเพราะหิว แต่ลองจิ้มดิแกมันก็ได้อยู่นะ Good morning ค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นวันที่สองนะคะที่เราอยู่กันที่เชียงใหม่ ก็เดี๋ยววันนี้เราไม่ได้มีแผนอะไรเยอะมาก เพราะว่าเมื่อวานทำไปหมดแล้วนะคะ ที่อยากทำก็วันนี้เดี๋ยวลอง search ดูว่าอยากไปไหนก็ตามกันมาค่ะ ตอนนี้อยู่ล็อบบี้โรงแรมนะคะ เขาก็จะมีแบบโซนชากาแฟให้กินแต่ว่าไม่ได้มี breakfast นะคะ มีขนมให้ด้วย สำหรับตอนเช้านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปวัด เอ้ยไม่ใช่ เราจะไปกินปาท่องโก๋รูปไดโนเสาร์ก่อนที่เขาดังๆ ตอนนี้เรามาอยู่ในซอยมหาปาท่องโก๋นะคะ คือ ในซอยนี้มีร้านปาท่องโก๋อันนึง ที่เป็นไดโนเสาร์ผ่านมาแล้วนะคะ แต่ว่าในรีวิวบอกว่ามันมีอีกร้านหนึ่งก็เลยเดี๋ยวจะไปดูว่าเป็น ร้านไหน น่าจะมีหลายร้านที่ขายเป็นรูปไดโนเสาร์ ร้านนี้ไหมอะ ปึ๊บ ใช่ร้านนี้ปะ อ๋อ แสดงว่าสองร้านแหละ ในชลินด้วยนะ อยากลองชิมเลย เมนูของร้านนะคะ
โจ๊กหมูใส่ไข่
โจ๊กหมูใส่ไข่หนึ่ง
ไดโนเสาร์สองซาลาเปาหนึ่งนะ สอง
ซาลาเปา ซอสองไป ค่ะ ใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก เดี๋ยวสั่งโจ๊กมาอีกรอโจ๊กนะคะ แล้วก็เอาวันติน
ไม่ลงไม่ใช้ไหม
So sweet so แต่มันก็ต้องหวานแหละ มาแล้วโจ๊ก จะกินไดโนเสาร์เลยดีกว่า ห่างกรอบมาก
จริงเหรอ
เรียบร้อยนะคะ ก็คือกินไม่หมดห่อกลับตามสภาพนะคะ รีวิวแป้งมีความกรอบ แล้วก็แบบไม่หวานมาก อันนี้ชอบมาก
อืมกรอบแน่นกรอบแน่น
กรอบแล้วก็เนื้อแน่น แล้วก็ราคาดีมาก
อืม
ราคาแค่แบบตัวละยี่สิบบาทอะทุกคน แต่ว่ามันใหญ่มาก ยี่สิบบาท แล้วก็แบบที่เป็นซาลาเปาทอดอะสามบาท
อืมกรอบมาก
ถูกมาก กรอบ แป้งกรอบ
ไม่ต้องมีคนได้จริงแน่เลยอะ
ตอนนี้เราอยู่ที่วัด เดี๋ยวเราจะมาไหว้พระก่อน ตอนนี้เพิ่งเข้ามาในวัด บรรยากาศดีมากทุกคน วัดใหญ่โตมาก อันนี้เดี๋ยวเรามาไหว้พระแม่ที่ตั้งอยู่หน้าวัดนะคะ เดี๋ยวเราจะ
ขอหวยได้ปะ
เสี่ยงเซียมซีเราเจอวัวที่วัดนะคะ อ๋อ ร้อนไง เป็นวัดแบบล้านนาโบราณเก่า
โอ้โห
<laughs> จริงๆ
ไม่
โอเค
ไม่ทำการบ้านมาเลยน้องส่งแผนให้ก็คือมาตามอย่างเดียว
สวยมาก เหมือนแบบเป็นแบบล้านนา <laughs> วัดล้านนาโบราณมาก
วันล้านหน้าโบราณเก่าโอเค
แต่ว่าสวยสวยมากค่ะ เราจะมาทำบูชาตุงราศีปีเกิดนะคะ ตอนนี้เรา ให้เขียนชื่อนามสกุลตัวเองลงไปบนนี้แล้วก็วง
มึงนักกษัตริย์
ราศี
ใช่ พี่รักอะไม่เอาเอลิ
หลังจากไปวัดเสร็จใช่ไหมคะ ก็กลับไปนอนแป๊บนึงแต่ตอนนี้จะมาคาเฟ่ตรงนี้ต่อนะคะ ชื่อว่า The Baristo เดี๋ยวไปดูข้างในกัน ค่ะ ดีค่ะ
อันนี้เป็นเมนูกาแฟนะครับ อันนี้เป็นมัทฉะเมนูแล้วก็กาแฟดริปครับ
ค่ะ อ๋อมีกาแฟด้วยนะแก
ใช่ครับ
เอ้าโอเค
วันนี้เมนู
อันนี้ใช้เป็นส่วนลดได้
ใช่ครับ วันนี้เมนูน้ำมะพร้าวหมดนะครับ
โอเคค่ะ
แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็น
อืม
signature มัทฉะครับ รวมตัวที่ขายดีมัทฉะครับ
อ๋อ ขอขอบคุณค่ะ เอา soft มัทฉะลาเต้ค่ะ
ซอมัทฉะลาเต้หวาน
เอาเอาโลมัทฉะค่ะ
โลมัทฉะก็มี
มาแล้วนะคะมัทฉะลาเต้มอคค่าน่ากินมาก
มันสามร้อย
ประมาณสามร้อยกว่าบาท ถือว่าโอเคนะ ได้สี่อย่าง
อืม
คืออันนี้นะคะ เราจะเสียค่าเข้าข้างหน้าคนละแปดสิบบาท ตรงข้างหน้าตรงนี้จะมีพี่พนักงานนะคะ เก็บค่าเข้าคนละแปดสิบบาท แล้วก็เราสามารถนำคูปองค่าเข้าเนี่ยมาเป็นส่วนลดในการซื้อของกินในร้านได้ แล้วก็ในร้านไม่ได้มีเฉพาะชาเขียวนะคะ พวกแบบ อ่าโกโก้
ลองคอฟฟี่
non coffee พวกกาแฟอะไรอย่างเงี้ยก็มี แล้วก็ของกินขนมเยอะมาก เลือกไม่ถูกว่าจะกินอะไรก็เลย ได้มัทฉะมา
อยากเห็นโลด้วยอะ
มัทฉะน่ากินมาก อันนี้เป็น soft cream มัทฉะลาเต้เอ้ย soft มัทฉะลาเต้อะไรสักอย่าง ดูแก้วมอคค่าดีกว่า ดูตรงแบบขอบแก้วดี อยากกินแค่ขอบแก้วอ่ะ
เออ
อันนี้เดี๋ยวจะต้องคนผสมกันนะคะโอ้ยดูเข้มข้นมาก ชาเขียว แค่เห็นสีก็รู้ว่าเข้มข้น
นี่คือการรีวิวที่ถูกต้อง
อืม โห อร่อยอ่ะ อร่อยมาก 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 คนให้มันเข้ากันนะคะ อร่อยแบบ อร่อยเลยอ่ะ อืม
เอ๊ะ
อันนี้อร่อยมาก โลชาเขียวกันต่อ โหทุกคน ฟินมาก อร่อยอ่ะ มันเป็นมีความแบบแน่น ขนมปังมีความเนื้อแน่น แล้วก็มีความชาเขียวอ่ะ อร่อยมาก โอ้ my god อันนี้ชิ้นน่าจะร้อยสามสิบห้าบาท อืม มาค่ะสรุปรีวิวของกินทั้งหมดที่ร้านนี้นะคะ ชาเขียวอร่อยมาก แล้วก็มัทฉะโรอร่อยมาก แล้วก็
แต่ฟูอร่อยมาก
ไดฟูกุอร่อยมาก
แล้วก็มอคค่าเลยเธอมาก
แล้วก็ มอคค่าช็อกโกแลตหายไปครึ่งหนึ่งแล้ว อร่อยมาก ตรงช็อกโกแลตคือแบบเป็น dark chocolate เลิศตอนนี้มาอยู่กันที่ร้านขายแบบของกระจุกกระจิกนะคะ นี่พวกเทียนหอมน่ารักมาก ราคาไม่แรงด้วยนะทุกคน ราคาหลักสิบหลักร้อยมีหมด น่ารักมาก ร้านนี้นะคะทุกคนที่มาซื้อโปสเตอร์โปสการ์ดเมื่อกี้อยู่ตรงข้ามเมย่าปึ๊บ ห้างอยู่ตรงนี้ ได้ตัวรีดติดเสื้อมาเซตหนึ่งนะคะน่ารักมาก ราคาดีด้วยนะคะทุกคน ราคาเริ่มต้นที่สามสิบบาท เป็นพวกแบบโปสการ์ดอะไรเงี้ย คือแบบสวยน่ารัก มีลายให้เลือกเยอะมาก คือถ้าเข้าไปคืออยู่ได้ทั้งวัน แต่ว่าคนค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เลยแบบรีบเลือกรีบมาดีกว่า เพราะว่าวันนี้วันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะต้องไปหาข้าวกินตอนเที่ยงด้วยนะคะ ทั้งที่เพิ่งกินขนมมาอิ่มมาก
นี่มีไส้อั่วย่าง
ตอนนี้เวลาบ่ายสามนะคะ เราอยู่กันที่นิมมาน เดี๋ยวเราจะไปร้านอาหารต่องเต็มโต๊ะนะคะ เพราะเพื่อนแนะนำมาบอกว่าต้องมากินสักครั้งหนึ่งถ้ามาเชียงใหม่
ต่อง
ต่องเต็มโต๊ะนะคะ เอาใหม่
เอาใหม่
บอกแล้วว่าไม่ได้ทำการบ้านเลย กำลังเดินไปที่ร้าน ตอนนี้เราอยู่นิมมานซอยสิบสาม
อ่ามีเมนูอะไรน่ากินบ้างคะ
เมนูน่ากินจะมีลาบคั่ว ไส้อั่ว มันเป็นอาหารแบบว่า local นะคะ
โอเค
โอเค เลิศร้านนี้คนเยอะมาก ร้านขายสมูทตี้ healthy ความจริงตรงนี้ก็คือร้านเยอะมาก ร้านแบบ มีมีร้านทุกซอยไม่ว่าจะเป็นร้านข้าวร้านกาแฟ คาเฟ่ใดๆ เจอร้านแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ร้านกัน ระวังรถ ระวังมอไซค์ สั่งไปแล้วนะคะ แต่ว่าเอาแบบเป็น safe safe เพราะว่า
ว่ายังไม่หิวมาก
ยังไม่หิวมากแล้วก็กินอาหารยาก
<laughs> เอออาหารพื้นเมืองอาจจะแบบ ไม่ใช่สไตล์ของพวกเราสองคนนะคะ
ก็เลยสั่งเป็นคอหมูย่างกับต้มแซ่บมาคือแบบ safe สุด มาแล้วนะคะคอหมูย่างกับ อะไรนะ
ต้มแซ่บ
แกงเอ่อต้มแซ่บแล้วก็ข้าวสวย อันนี้กินแบบว่า เหมือนกินอยู่บ้านเนี่ย กินแบบ homey minimal style คอหมูย่างหอมเตาถ่านมาก อร่อยมาก หอมแบบ
มีถ่านเลยอะ
หอมเตาถ่านมาก อร่อยมาก โอเคค่ะ ก็สรุปจบคลิปนะคะสำหรับการเที่ยวเชียงใหม่ สองวัน หนึ่งคืนใน Channel Daily Erin นะคะ ก็มีประมาณนี้ทุกคนมีทั้งแบบไปร้านอาหารไปคาเฟ่แล้วก็ไปวัดนะคะ คือครบจบที่นี่เลย ใครที่มีแผนจะมาเที่ยวเชียงใหม่นะคะ ก็ลองทำตาม แผนอันนี้ดูได้แบบรับรองว่าครบทุกที่ที่จำเป็นที่เขารีวิวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พยายามตามรีวิวที่เขาแบบว่าที่ไหนดีที่ไหนอร่อยก็คือตามไปนะคะ ประมาณนี้ค่ะทุกคนใครที่ไม่ใช่สายแบบเที่ยวแบบ adventure มากนะคะ แบบเที่ยวสบายๆนั่งรถง่าย ๆนะคะ ก็คลิปนี้เราว่าตอบโจทย์สำหรับการเที่ยวเชียงใหม่ครั้งนี้นะคะ เราก็ส่วนใหญ่เราก็จะเดินทางโดยใช้ Bolt หรือไม่ก็ Grab นะคะค่ารถที่นี่เราว่าถูกมากถูกกว่ากรุงเทพอีกไม่ไม่รู้ว่าทำไมนะคะ ทั้งที่แบบ แบบทางมันรู้สึกว่าไกลอะแต่ว่าถูกมาก ก็ถ้าใครมากับเพื่อนคนสองคนอะไรเงี้ยหรือว่ามาคนเดียวเราว่าก็สามารถเที่ยวได้นะคะ ไม่ยากอันนี้ก็ลองดูนะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมใน Channel Daily Erin นะคะ ไว้โอกาสหน้าจะมารีวิวหรือว่าไปเที่ยวที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยนะคะ